สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Black Clover Mobile นะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของ ระบบการต่อสู้นะฮะระบบการแพ้ทางกับสีตัวละครนะฮะก็เดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะก็นะฮะสำหรับตัวละครนะฮะ ระบบการต่อสู้ในเกมนี้เนี่ยนะครับก็จะมี เกี่ยวกับเรื่องการจัดทีมนะครับระบบแพ้ทางสีของตัวละครเนี่ยมันมีผลนะต่อการเล่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนแรกกันก่อนนะฮะ ในส่วนแรกนี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละครของเรา
戦場が我が範
นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูการจัดทีมกันก่อนนะฮะตรงนี้ ระบบการจัดทีมเนี่ยนะครับก็ เราจะสามารถจัดทีมนะครับเข้าเล่นเนี่ย ได้4คนนะครับเกมนี้เป็นเกมแนว turn-based นะก็เลือก skill ต่อสู้นะครับสังเกตนะครับเดี๋ยวเราเลือกตัวละครก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็บวกตัวละครที่เรา จะเล่นเข้าไปนะครับผม
この程度の戦いに私を呼ぶとは情けない。
いやー、参ったね。
足手まといになるなよ。
よっしゃー、気合い入れていくぜ。
いやー、参ったね。
นี่ครับ สังเกตนะครับว่า ตัวละครที่เราเอาใส่ลงเข้าไปเนี่ยมันจะมีเหมือนโซ่นะครับที่จับคู่กันอยู่นะครับผมตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการจับคู่นะครับ combo เพื่อออก skill ต่างๆนะครับของตัวละครเราได้นะครับตรงนี้ ก็จะมี skill combo หรือ skill ช่วยกันอยู่ในฉากต่อสู้นั่นเองนะครับผมคราวนี้เนี่ยนะครับตัวละครเนี่ยนะครับมันก็จะมีสีนะครับเห็นสีไหม เห็นสีตัวละครไหมครับมันจะมีสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีเรื่องระบบการแพ้ทางชนะทางกันด้วยนะครับมันเหมือนธาตุอะนะครับก็หลักๆเนี่ยก็จะเป็น สีแดงนะครับชนะสีเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะแดงโอเคมันจะเป็นวงกลมวัฏจักรเลยซึ่งนะฮะความหมายนะครับความหมายของการชนะทางเนี่ยมันมีผลต่อ damage นะครับที่เราทำต่อศัตรูนะครับผมแล้วก็อัตราการติด critical ด้วยนะฮะเดี๋ยวมันเป็นยังไงผมพาไปดูนะฮะตรงนี้
に私を呼ぶとは
เดี๋ยวเราเข้าไปเลยแล้วกันนะครับนี่เราเข้ามาแล้วนะ
情けない。
นี่ มาถึงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเอ้า
下りの踊らじゅ。
มาถึงก็เปิดก่อนเลยนะฮะ ระบบการต่อสู้นะฮะของเกมนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทุกคนจะเห็นทางด้านซ้ายบนนะที่มันจะเป็นแดงเขียวสีน้ำเงินนะครับมุมบนในตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการชนะทางนะครับของสายต่างๆนะครับตัวละครสีแดง นะครับเอาชนะสีเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะแดงอีกทีหนึ่งนะครับการได้เปรียบกันเนี่ยนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือจะเพิ่มความเสียหายนะครับ damage 20% แล้วก็อัตราการติด cri เพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับส่วน ตัวละครที่เสียเปรียบนะเสียเปรียบทางนะครับก็จะโดนทำ damage นะครับเบาลง 20% แล้วก็ลดอัตราการติด cri อีก 10% นะครับผมตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแพ้ทางชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะเอาตัวละครไปสู้เนี่ยให้ดูสีด้วยนะให้ดูสีด้วยนะครับตรงนี้จะมีผลมากๆนะครับกับการเล่นเลยนะฮะตรงนี้นะแล้วก็อ้าวเฮ้ยมีน้องๆคนนึงถามมาว่ากรณีสมมุติถ้ามัน ตีสีเดียวกันนะแบบไม่แพ้ธาตุไม่แพ้ทางกันนะมันเกิดอะไรขึ้นไหมก็คือศูนย์แหละนะครับผมมันคือ 0% นี่แหละก็คือไม่บวกไม่ลบอะไรประมาณนี้นะครับผม คราวนี้เนี่ยนะครับ สังเกตตรง ตัว monster นะครับที่เราจะสู้เนี่ยนะครับมันจะมีตัวภาษาอังกฤษนะครับเด้งไปเด้งมาเนี่ยที่มันจะเขียนว่า Grace นะครับ Grace สีฟ้า Good นะครับสีออกเหลืองๆส้มๆ2อันเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเหมือน Visual Check อะให้เราเห็นว่าเฮ้ยเราได้เปรียบมันนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราตีเนี่ย มันจะได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับผมคราวนี้เนี่ย skill ต่างๆของตัวละครของเราเนี่ยเราสามารถกดค้างนะครับเพื่อดูได้นะครับ skill ต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีทั้ง skill ส่งการโจมตีนะครับ skill buff อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ skill ultimate นะครับ skill บาง skill เนี่ยมันก็จะบอกเลยว่ามี cooldown เท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ครับเราสามารถที่จะเช็คเข้าไปดูได้นะครับผมอย่างนี้ลดความคล่องตัวก็คือมัน skill เหมือนเป็น debuff อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะตีศัตรูสักทีหนึ่งนะครับเราก็เลือกเลยนะครับ โอเคไหมครับประมาณนี้ ปล่อยให้มันฮิวไปนะครับเนี่ยสังเกตครับมันจะมีตัวหนังสือที่ขึ้นว่า bad อีกนะครับ bad เนี่ยหมายถึงเราตีแล้วเราไม่โอเคนะครับแบบว่าทำ damage ได้ต่ำอะนะฮะ เห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นแค่ตัวหนังสือ สีขาวอะไรเงี้ยฮะมันไม่ขึ้นว่า weak อะนะครับถ้าขึ้นว่า weak เนี่ยคือ มันตีเข้าจุดอ่อนก็คือทำ damage ได้แรงขึ้นอะนะครับประมาณนี้นะครับผมคราวนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนสังเกตไหมครับว่าตรงตัวละครซ้ายมือด้านล่างเนี่ยมันจะมีเขียนว่า 1/8 8/8 8/8 8/8 หมายถึงนะครับตัวละครเนี่ยสามารถออก skill ท่าไม้ตายหรือ ultimate ได้นะครับ skill นี้นะครับมันจะออกได้ก็ต่อเมื่อนะครับตัวละครเนี่ยออกนะครับ skill ออกท่าทางนะครับบางอย่างนะครับผมถามว่าทำยังไงมันถึงจะขึ้นมาได้บ้างนะครับให้เรากดทางด้านซ้ายบนนะฮะเหมือนเดิมนะครับทุกคนจะเห็นนะครับมันจะเรียกว่าแต้ม SP นั่นเอง แต้ม SP เนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยจะได้กันมาตอน เริ่ม turn อยู่แล้ว 1 หน่วยนะครับทุกคนจะมี1/8 มาถึงก็มี1/8 เลยแต่ว่าการที่เราจะวิ่งไปถึง8/8เนี่ยจะทำอะไรได้บ้างครับ1เลยก็คือ ตัวละครของเราเนี่ยจะต้องตีศัตรูที่แพ้ทางเรานะครับ ตีศัตรูแพ้ทางนะ หมายถึงอะไรหมายถึงเราเอาแดงไปตีเขียวนะครับมันจะขึ้นมา1แต้มเขียวตีฟ้าก็ได้1แต้มฟ้าตีแดงได้1แต้มแต่ถ้านะครับเรานะครับ ใช้เขียวไปตีแดงเนี่ยไม่ได้นะต่อให้เราตีทำ damage แต่ว่าแต้ม SP ถ้าไม่ตายมันไม่ขึ้นนะฮะหรือเราเอาฟ้าไปตีเขียวนะครับเอาแดงไปตีฟ้าก็ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องทำเงื่อนไขมันก็คือจะต้องทำ damage ต่อตัวที่สีที่แพ้ทางเราเท่านั้นนะครับผมอ้าวเรายกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าสีเดียวกันอ่ะทำยังไงสีเดียวกันก็ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะทำให้แต้มตัว SP หรือแต้ม Ultimate เพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะต้องตีตัวที่แพ้ทางเราเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับผม อันนี้โลตัสใช่ไหมเดี๋ยวใช้ Ultimate ปล่อยไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะปล่อย Ultimate ทิ้งก่อนนะ Ultimate ก็จะอลังการมากๆนะครับ skill ของท่ามัน ตอนนี้มันเริ่มนับใหม่เห็นไหมครับ1/8นะครับ ยูโนเนี่ยได้มา1/8หมายถึงนะครับพอเริ่ม turn ก็จะได้1/8อย่างอัสตานะครับอย่างอัสตาเราตีก่อน Wave 3เดี๋ยวปล่อย ultimate ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดู ว่ามันขึ้นยังไง อย่างเงี้ย2/8ใช่ไหมครับให้เราตีนะครับไปที่ตัวละครกู๊ดนะฮะ เห็นไหมครับมันจะขึ้นมา2/8แล้ว อย่างคุณลุงโลตัส อย่างยูโนใช่ไหมครับยูโนเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะตีไปที่ bad นะ เอาไม่ได้ดูไม่ทันนะเอาใหม่เดี๋ยวผมเข้าไปสู้ใหม่
情けない奴ら。
ถ้าเกิดตีตัว bad หรือตัวที่มันไม่ชนะทางเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเลยนะฮะ รออีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้มีผลจริงๆเพราะว่าในการเล่นเนี่ยทุกคนอาจจะไม่รู้นะฮะบางทีเราไม่ได้สังเกตว่าแต้ม SP หรือ Ultimate เนี่ยมันขึ้นมายังไง
下りの踊らじゅ。
ภาพค่อนข้างสวย เดี๋ยวผมจะใช้ Ultimate ไล่ไปเรื่อยๆโลตัสใช้ Ultimate ไปก่อน เพื่อที่จะให้มันหมดเราจะมาเริ่มนับกันใหม่ แรงโคตร บอกว่าได้ตัวนี้มานี่คือสุดยอดจริงนะ อ้าวเฮ้ยกดผิด นี่ครับมันจะมีเกรสกับกู๊ดนะฮะเราตีชนะทางก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาจะเป็น3/8นะ เห็นไหมขึ้นมา3/8ละ อันนี้เราตีทิ้งก่อน ให้มัน ultimate ใหม่ โหดร้ายจริงๆ นะอาสตาตี ultimate ทิ้งเลยครับ เราจะมานับกันใหม่ใน turn หน้าครับมาเลย ไอ้ผมจะตีแบบว่า ตีแบบ bad ให้ดูแล้วกันแบบไม่ชนะทาง มันจะมีตรงนี้อยู่นะครับไหนดูนะครับอันนี้2/8ใช่ไหม เราตีเสร็จมันก็ยัง2/8อยู่นะครับมันจะไม่เปลี่ยนเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตีตัวที่ชนะทางครับตี นี่ขึ้นมาแล้วครับดูนะเห็นไหมครับขึ้นมาแล้วเห็นว่าเป็น5เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็น bad นะครับจะไม่ขึ้นนะเห็นไหม เนี่ยเห็นป่ะไม่ขึ้น อันนี้ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำ damage ต่อเป้าหมายนะครับผมการที่เราจะสะสมแถบพลัง SP หรือถ้าไม่ตายเนี่ยก็จะมีผลเรื่องกับการ ออก skill นะฮะแล้วก็การแพ้ทางชนะทางกันนะครับอย่าลืมนะฮะนี่เลยนะฮะให้ดูให้ดีนะครับ แดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะแดงอีกทีนึงครับอัตราความรุนแรงจะเพิ่มขึ้น 10% critical 10% ส่วนตัวที่เสียเปรียบเนี่ยจะลด 20% แล้วก็ crit อีก 10% นั่นเองนะครับอัตราการได้รับ SP หรือแต้ม ultimate เนี่ยก็จะ ไม่ได้ด้วยถ้าเกิดใครแพ้ทางนะต้องชนะทางเท่าก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ